อเมซอนเมืองเก่าสงขลาพาทุกคนมาชมนะคะ ก่อนที่เราจะบินกลับกรุงเทพมหานคร มีเวลาเหลือเยอะไปไปชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ
มีเวลาเยอะเนื่องจากเครื่องดีเลย์แล้วครับท่าน
สวาแปลว่าอย่าง แปลว่าอย่าง
เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกัน ส่วนนู้นไปเห็นที่เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารค่ะคือคาเฟ่
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นส่วนของคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่งั้นเป็นร้านอาหาร
อ๋อ ชื่อร้านอาหาร
เป็นร้านอาหารใต้เป็นข้าวแกงใต้ค่ะ
สวา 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 สวา
เราไปชมห้องน้ำไหม
สวา
แปลว่าอะไรอะ
สวารีสอร์ทชื่อร้านอาหารจ้ะคำตอบ ไปห้องน้ำกันไหมเรา เขาบอกว่าห้องน้ำสวยมาก ไปเยี่ยมชมกันเถอะ
น้ำยังน่ารัก
โอ้โห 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 ทุกคน
อืมบ้านฉันก็ยังไม่สวยเท่าห้องน้ำเธอเลยนะ
เวอร์วังมาก
เราถ่ายตอนพี่เข้าห้องน้ำอยู่
ป้า ชมข้างในกันค่ะ
ไปกินข้าวกันค่ะ
ดูประตูนะคะทุกคนประตูบ้าน อันนี้ประตูบ้าน Orathai ใหญ่แห้ง
นั่งไหนคะคุณลูกค้ารู้สึกมันแคบเรามากันแค่สามคนเรา
นี่เราไปตรงนู้นกัน
มันแคบอะเลือกไม่ถูก แต่มันก็เป็นเล็กๆน่ารักน่ารักอยู่แค่สามคนสามที่นั่งพอดีค่ะเอาน้ำเปล่าหนึ่งขวดพอค่ะจบเธอดูเมนูก่อนไหมล่ะไม่ดูค่ะน้ำเปล่า
มาค่ะกับข้าวมาแล้ว ข้าวไข่เจียวเอาจระเม็ด มีน้ำพริกกุ้งเสียบนะไตปลานะไตปลาแกงไตปลามาค่ะ ลุย
ผักอันเนี้ยเหมือนพี่เคยเห็นมันลวกใช่ไหมเจี๊ยบมันหรือมันกินอย่างนี้ตลอดอยู่แล้ว
ไม่รู้ไม่เคยกิน
อ่ะ
ว้าว มันคืออะไรนะพี่เจี๊ยบจำไม่ได้
บัวลอยหัวลาเอาโล้น
บัวลอยหัวล้วน อันนี้ใช่ไหมอันนี้คืออะไรนะคะ
ใช่ค่ะ อันนั้นสาคู
ทุกคนดูสิ
สาคูมะพร้าวอ่อน หรืออะไรสักอย่าง
บัวลอยหัวโล้น มันจะมี อุ้ย
ไม่สาคูเอานั่นน่ะ
มีห้าลูกนะทุกเราต้องแบ่งกันกินนะ
มีไส้ มีไส้
ที่เขาบอกมีไส้ข้างใน
ใช่เป็นไส้ถั่วเหลืองมั้ง
ไส้ถั่วเหลืองอ่ะอันนี้จะลองก่อนนะทุกคน
เออ
แบบล้นเลยอ่ะ
อืมมามายั่วคนอื่นเขาแล้วก็จบคลิป
ยั่ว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 
เอาซิ ได้ค่ะ
อืมมันบักคักทุกคนต้องลองนะคะ
เขาเรียกว่าอะไรนะสาคูแค่ไหมสาคูไก่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีคนใต้มาตอบให้เราเอง
มันมันไม่เหมือนสาคูแป้งที่เราทำนะนี่คือเม็ดสาคูแท้
อร่อย
อ่า